Oh, I love it.
รองกุ้งเกิดวันที่ 21 มกราคม 2508 จบปริญญาโท การบริหารการศึกษาจากม.กรุงเทพธนบุรี สมรสกับนายอานนท์ชวนเกรียงไกร บรรจุเข้ารับราชการ วันที่ 1 ตุลาคม 2529 รวมอายุราชการได้ 39 ปีถ้วนครับ ท่านต่อไป ขอแนะนำครูสภา ครับ ครูสุภา เกิดวันที่ 4 กรกฎาคม 2508 จบปริญญาโท การบริหารการศึกษาจากม.ศิลปากร บรรจุเข้ารับราชการ วันที่ 7 ตุลาคม 2534 รวมอายุราชการได้ 33 ปี 11 เดือน ส่วนคู่สมรส น่าจะยังไม่เกิด หรือเราไม่รู้ คริคริเพื่อเป็นการให้เกียรติสุภาพสตรี จึงขอนำเสนอสุภาพบุรุษเป็นคนสุดท้ายครับ ครูภูวนัทหรือครูบูลเกิดวันที่ 29 ตุลาคม 2507 จบปริญญาตรี เอกพลศึกษาจากม.เกษตรศาสตร์ บางเขน สมรสกับนางนวรัตน์โชติวัฒนสิริ บรรจุเข้ารับราชการ เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2533 รวมอายุราชการได้ 35 ปี 4 เดือน ครับ สุดท้ายนี้ขอส่งความในใจจากคนทางบ้าน ถึงคนที่อยู่ทางนี้
สวัสดีค่ะออมเองค่ะ ก็วันนี้ถ้าจะให้พูดความในใจถึงแม่ก็ดีใจค่ะที่แม่จะได้พักผ่อนแล้ว เพราะว่าตั้งแต่จำความได้แม่ก็แบบทำงานหนักมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นงานนอกบ้านงานในบ้าน แม่ก็วันนี้แม่ก็จะได้แบบพักผ่อนอยู่กับหลานเนาะเลี้ยงหลานอยู่บ้านนะคะ แล้วก็ถ้าอยากสิ่งที่อยากจะบอกแม่ก็คือขอบคุณค่ะ เพราะว่าในชีวิตของหนู มาจนถึงวันนี้มีอาชีพการงานที่มั่นคงมีครอบครัว แม่เป็นผู้แบบ support ทุกอย่างเสมอเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรู้เรื่องเงิน หรือโอกาสต่างๆที่แบบแม่หามาให้จนมาเป็นออมได้ในวันนี้ได้บรรจุเป็นข้าราชการในวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณคุณแม่ค่ะ แล้วก็รักคุณแม่มากๆนะคะ
สวัสดีครับ ผมพันจ่าอากาศตรีอัครวัฒน์โชติวัฒนศิริ วันนี้ผมขอแสดงความยินดีกับคุณครูโพนัทหรือป้าของผมนั่นเองนะครับ ที่ได้ทำหน้าที่ครูอย่างเต็มที่และเกษียณอายุในวันนี้ ผมขอให้ป้ามีความสุขมากๆ และขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นที่รักของทุกคนไปอีกนานๆ สุดท้ายนี้ผมอยากบอกป้าว่า วันละครั้งนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับครูสุภา ขอให้ครูสุภาใช้ชีวิตในช่วงหลังเกษียณอย่างมีความสุขนะครับ ยังจำวันเก่าๆของเราได้ดีนะครับครูสุภาเจอครูสุภาครั้งแรกขำมากครูสุภาเดินเป็นหุ่นยนต์เลยนะครับครูสุภาเป็นผู้หญิงที่ต้องบอกว่าทุกคนใครอยู่ใกล้ก็มีความสุขนะครับ มีแต่รอยยิ้ม คุณครูโรงเรียนสามงามทั้งหมดเนี่ยใครๆก็รักครูสุภา เกษียณนี้ขอให้เป็นเกษียณสำราญเบิกบานหัวใจนะครับครูสุภา รักครูสุภานะครับ แล้วก็หวังดีแล้วก็คิดถึงเสมอนะครับ ขอให้ครูสุภาใช้ชีวิตเกษียณอย่างมีความสุขครับ บ๊ายบาย
To this music, I'm an addict, I can't break the